เมื่อวานนี้ DELTA เป็นตัวหนึ่งนะคะที่สามารถทำให้ดัชนีหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ สิบแปด กว่าจุดค่ะ แต่ว่าตอนนี้ตลาดหุ้นของเรานะคะกำลังอยู่ในช่วงของการปรับตัวลดลงค่ะ ประมาณ สาม จุดด้วยกัน DELTA ก็เช่นกันค่ะ วันนี้ก็ณขณะนี้เลยนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทค่ะ ลดลงไปประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่ง บาทด้วยกันนะคะแต่ว่า
ถือว่าลดไม่เยอะนะครับ
ไม่เยอะไม่เยอะค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เขามีการปรับขึ้นไปอะเนาะ DELTA เองค่ะก็มีเรื่องของ เอ ไอ นะคะ แล้วก็ตัว Data Center เนี่ยที่จะเข้ามาเสริมทัพนะคะ ให้กับตัว DELTA เขามีความน่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณเจิ้งอันวิกเตอร์ค่ะ ประธานเจ้าที่บริหารของ DELTA อิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือว่า DELTA เองค่ะ เป็นผู้ผลิตจำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้านการจัดการระบบกำลังไฟฟ้ารวมถึงชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เปิดเผยว่าแนวโน้มธุรกิจนั้นมีทิศทางที่ดีค่ะ แม้ว่าที่ผ่านมาช่วงปลายปี
ครับ
หกหก จนถึงขณะนี้ภาพรวมของอุตสาหกรรมกลุ่มยานยนต์ไฟฟ้าก็ชะลอตัวลง แต่ว่าทางด้านของ
อ่าฮะ
Data Center นะคะ รวมถึง เอ ไอ เนี่ยเติบโตขึ้นแบบมีนัยสำคัญเลย